ห้า ราศีดวงปัง เดือนตุลาคม ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้า ราศีในเดือนตุลาคมจะมีแต่คำว่าร่ำรวยเงินทอง รอรับความปัง ความเฮง มีโชคลาภล้นมือ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ดีทั้งเรื่องการงาน ความรัก การเงิน ได้แก่ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์เป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการงาน ในบางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จครั้งใหญ่สำหรับคุณ ในส่วนของเงินนั้น คุณมีเกณฑ์ได้รับจากหลายช่องทาง มาจากความสามารถของคุณเอง ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุม ดวงโดดเด่น มีความก้าวหน้า ดวงความรวยมาเยือน หากก่อนหน้านี้เคยพบปัญหา หรืออุปสรรคปัญหาเหล่านั้นจะเริ่มคลี่คลายลง มองเห็นทางออกมากขึ้น ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณ ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันมีแนวโน้มจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่อง ซึ่งเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในช่วงแรกอาจจะเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็สามารถผ่านพ้นปัญหาหรืออุปสรรคไปได้ ในเรื่องของการเงินจะสามารถหมุนเงินได้คล่องขึ้นกว่าเดิม มีเงินใช้สอยไม่ขาดมือ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน หากก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหาในเรื่องการเงิน ในช่วงนี้การเงินจะค่อยๆดีขึ้น มีความคล่องตัวดีขึ้นจากเดิม พยายามบริหารจัดการเงินให้ดี ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ดี ความรักราบรื่น ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสของคุณเลย มีเงินเข้ามารัวๆ หากก่อนหน้านี้เคยติดขัดในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะคลี่คลาย หมุนเงินได้คล่องขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ความรักราบรื่น จนใครๆก็อิจฉาคุณ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองมาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ